ฝันเห็นโต๊ะ หรือเตียง หรือเก้าอี้นั่ง ทายว่าจะได้รับการโยกย้ายที่อยู่อาศัย จากที่กว้างขวางไปยังที่คับแคบลง หรือเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงาน ย้ายไปทำงานในตำแหน่งหน้าที่ที่คุณไม่ถนัดเท่าไหร่นัก หรือทางครอบครัวก็จะมีการแตกร้าว ระหองระแหงไปชั่วขณะหนึ่ง เลขเสี่ยงโชคนะคะ สี่สี่ หกเก้า แปดห้า สี่หกแปด ห้าศูนย์หก เก้าแปดสี่ ค่ะ เพื่อเป็นการสนับสนุนการทำงานของแอดมินนะ รบกวนช่วยเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อแอดมินจะได้มีแรงในการทำงานนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ